วันนี้นะครับเราจะพา มาดูท่านอนแปลกๆของเม่นแคระ เจ้าดอลล่า
No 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 ยูโร
<laughs> เอายูโรยูโรโอ้
ตัวแสบเนี่ยไม่ให้เขากินกับข้าวเลย
เรียกชื่อลูกชายผิด ยูโรนะไม่ใช่ดอลล่ายูโร
นอนเฉยเลยไม่สนใจเราเลย อันนั้นนะพ่อถ่ายละ พ่อถ่ายเหรอ พ่อถ่ายเดี๋ยวแล้วอ๋อตื่นแล้วตื่นแล้ว
อะไรล่ะเนี่ย ยูโรเป็นอะไรมากปะ อ๋อตกแล้ว
ตกลูกตกตกอยู่ในนี้แหละเดี๋ยวแม่จะ
ดูเขาทำดูเขาทำนะครับ เราไม่ได้สร้างภาพนะครับเขาทำเองนะครับ เลยเห็นว่ามัน ฮาฮาขำๆก็เลยเก็บมาฝาก เพื่อนๆนะครับ
ไปไหนลูก ชอบจังเลยถ้วยเนี่ย ไปนอนในถ้วยเหรอคะไม่ให้เขากินด้วยเหรอ แล้วพ่อ อะไรลูก อุ้ยหล่อขึ้นเยอะเลยว่ะ เลื่อนอะไรคะเลื่อนอะไรให้มามีดูสิ
ตัวนี้เป็น น้องยูโรนะครับ
ไหนดู
ไม่ใช่ดอลล่าเรียกชื่อผิดครับ
ยูโรลูกมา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 มีก่อน ไปไหนลูกไปไหน ดื้อนะเรา
เห็นนอนอยู่ในถ้วยข้าวตั้งแต่
<laughs>
ผมกลับมาบ้านแล้ว ก็เลย เก็บภาพฮาๆขำๆมาฝากครับ
น่ารักไม่ได้หาค่ะผมน่ารัก๋
อ อภาพน่ารักน่ารักไม่ใช่ภาพฮานะครับ อันนี้น้องยูโรนะครับผมน้องยูโร
ชอบไม่ใช่เหรอถ้วยอ่ะนะ
อันนี้เขา เป็น พี่น้อง ท้องเดียวกันกับเจ้าดอลล่านะครับ ดอลล่าตัวแสบ
ตกลูก ตกนะไอ้อ้วนแม่เนี่ย อุ้ยวิ่งเร็วมากเลย ดื้อนะเนี่ย พอแล้วลูกพอละ แม่ดูสิ